ครับสวัสดีครับ เอาสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนรักเกษตรครับ มื้อนี้ มาไกลตัวพี่น้องบ่ได้อยู่สวนเกษตรได้มื้อนี้
หลานสาวเปิดร้าน
หลานสาวเปิดร้านพี่อยู่พี่แหลมฉบังครับชลบุรีเฮาพี่ล่ะ คือกล้วยครับนะ
ซื้อร้านนี่ซื้อร้าน
ซื้อเนี่ยครับเบื้องเจ้าของร้านครับ
นี่ครับ บริการ
หลานสาวซื้อกล้วยครับลูกพ่อใหญ่คนนี่ล่ะนั่นเห็นบ่นั่นเห็นอยู่บ่นั่นเบื้องพี่น้องเบื้องนั่น ไม่ใช่แพงแล้วกล้วยร้านอยู่ไหนพุ่น พุ่นพุ่น <laughs> กล้วยร้านกระรับตาใช่ป่ะ มาเปิดร้านครับ
ร้านสอกบ
อันนี้ช่างครับ
บริการทุกระดับ
ช่างกบ สอกบมอเตอร์นี่ครับนี่อยู่ข้างหลังเสือครับมีเบอร์โทรนำครับ ผู้ใดทำงานอยู่แถวๆแหลมฉบังเฮานี่ก็รถเสียรถหยังก็ติดต่อได้ครับ นี่ครับช่างกบ สอกบมอเตอร์ รับซ่อมมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับตามนี่แหละครับเบอร์โทรครับ
สอกบมอเตอร์
ครับ ก็ เส้นทางก็ เข้าเอินยังก่อนนี่
แบบสุขุมวิทแม่
ซอย10ครับ แถวไอ้ ไทยออยครับ ไทยออยอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ ครับขั้นมาแต่ทางชลบุรีก็ อยู่ฝั่งซ้ายมือครับ ตรงมา เขามามันด้วย
จบทุกที่
ปากทางนี่จะเป็นปากอิหยังเด้อเป็น เสียวยังนอเป็น
วกกับคุณแล้วไปเลยไปละ
ตรงขามมิสลินเนาะ ตรงขามมิสลินครับ เขามาในซอยกับประมาณ 200-300 เมตรครับ ประมาณ300 เมตร อยู่ซ้ายมือครับ ก็จะเห็น บ้านดังเขียวๆครับ สกบมอเตอร์ครับ บ้านดังเขียวๆครับ ครับเพิ่นเปิดร้านใหม่มื้อนี้ นี่ว่าก็สถานที่ก็ โล่งครับโล่งครับ ที่จอดรถเพียบครับ
ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องมอเตอร์ไซค์ เชิญที่
เชิญนะครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดพี่น้องเฮา ใกล้ชิดติดกันนี่ล่ะแถวๆชลบุรี แหลมสว่างเอาลมเฮานี่ล่ะพัทยา
ก็แต่งแม่เนี่ย รถเจริญเทอร์โบ
งานช่วงหน้าฝนนี่ก็งานห่มเบาะครับ
ต่อมอเตอร์มอเตอร์ยนต์
งานห่มเบาะบ่ให้คนเปียก เฮาก็ เบาะเฮาขาดเฮาก็ฝ่าวมาให้ฝากเพิ่นห่มไว้ แป๊บเดียวครับนั่งรอได้ครับรอเอาได้ครับห่มเบาะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอ่ย ปรับ โซ่สเตอร์ครับ ได้เบิดครับ ครบวงจรครับ ครับเป็นรอบๆบริเวณ หน้าลานเพิ่นครับ สกบมอเตอร์นี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ แนะนำ ซอยนะครับ หรือว่าผ่านช่อง หนุ่มเมืองชลก็ได้ครับ เบอร์โทรก็ตามนั้นครับนะครับเห็นไหมครับตามป้าย หรือไผบ่หูจัก ทางเขาทางออกก็ติดต่อหนุ่มเมืองชลก็ได้ครับ หนุ่มเมืองชลคนรักเกษตรครับ ครับ มื้อนี้ก็บริการขนมจีน ครับ บริการขนมจีนขนมหวานฟรีครับมื้อนี้
มันมีหมองก้นแม่ห่วยแม่บ่ได้ แม่อะไรเบิดบ่ได้ปล่อยแม่บ่ได้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้แหละครับ
จบยังไม่ว่าเถอะไปยัง
ก็อย่าลืมครับฝาก
สกบมอเตอร์
สกบมอเตอร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเลยครับเด้อครับช่องหนุ่มเมืองชลคนรักเกษตรครับ มื้อนี้ ก็มา ยินดีครับ ร้านเปิดร้านใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ